สีอะไร
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายค
ตัวนี้เป็นผ้าใหม่นะครับตัวนั้นร้อยห้าสิบนะ
น วันนี้ก็มาเที่ยวตลาดเตางอยนะคะ
ตัวนี้เป็นผ้ามือสองเลย แต่ว่าก็เกรดเออยู่ครับ
เที่ยวตลาด
มือสองเกรดเอ
ใบเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบนะเจ๊
โอ้ยร้อยหนึ่งโลด
ลดให้ร้อยสิบ
ตัว ร้อยห้าสิบนะผ้าใหม่
ข้ามา
ผ้าใหม่จะเหนียว
เออเอานั่นก็ได้วะ
ผ้าใหม่เหนียวคิดคิดไปร้อยร้อยสาม
เอานี่ก็ได้ ไม่เราเราไม่เราเราไม่ได้เอาเอาอยู่อยู่ติดเพราะเราเอาไปกั้งไว้เฉยๆเราจะทำบ้านอยู่
นี่ตัวนี้ตัวนี้จะเหนียวแล้วก็สวย แล้วก็ได้หลายปีตัวนี้
ลดให้ร้อยสามสิบ
เออร้อยสามสิบธรรมดาร้อยห้าสิบผ้าใหม่
อืม
เอาสีอะไร
นี่ผ้ามือสอง
สีแล้วก็เอาเอาแล้วแล้ว
ของย่าไหม
สียังก็ได้บริเวณ
นี่งามหมดครับเป็นของใหม่
อันนั้นก็จะเอาอยู่
ครับ เจ้ลูกใหญ่บ่ละบ่
ฮะ
ลูกใหญ่บ่ละ
ลูกคอยสองคน
ใหญ่บ่ละ
ยายบุญแล้วเนาะยุ้ย ได้ลูกได้ผัวบุญละ
โอ้
มันมีเท่าคอยเนี่ย
อันนี้เป็นของผ้าใหม่สวยสุด
ผ้าไม้มืดบ่นี่
ครับสวยสุด
ร้อยห้าสิบลดให้ร้อยสามสิบ
ครับวันนี้ลดให้หน่อยมันเปียก เปื้อน
อายุก็
มาเที่ยวอะไรไม่ค่อยติด
ฮะมือเลอ
เขาว่านี่เลยผู้เจ้าสิมาอยู่ไหน
ผู้ใดครูคอย
เจ้าหาแล้ว
ตา ตา มาก็มา
ได้ยิน ได้ยินแต่ชื่ออื่นแล้วกัน
ย่าเอาพื้นหนึ่งใช่ไหม
อันนั้นก็เอาอยู่
ได้เจ๊ตัวนี้สีสวยนะ
ได้ยินชื่ออื่นได้เหรอวะ
มาก็มาแหละ
ตัวนี้สีสวยนะ
เออเอาทีนี้แหละ
สีสวยตัว
เออเอาทีนี้แหละไม่ต้องพึ่งพอแล้ว
ตัวนี้ก็สวย
เออเอาทีนั้นนี่นะ
เอาสองหมดเจ๊
อืม เอาสองผืน
เพราะว่าไปพึ่งทางเพื่อนไหม
ตัวนี้
กันแดดไหม ได้อยู่บ่อันนั้นนะ
เรือมันกันได้นะครับมันเหนียวมันทนเนี่ยนะ ถ้าเป็นมือสองนะมันจะบ่อยากทนมาได้มันมันตากแดดเป็นปีแหละ แต่ตัวนี้บ่ทันได้ตากแดดนะเป็นของใหม่
เดี๋ยว เอาเอาแบบพื้นนั้นอันนึงเอาแบบพื้นนี้อันนึงได้อยู่บ่ของคอยนะ
นี่นี่นี่
เอออ่ะเนี่ย
เอามายืนยาวกันเด้อนี่
เออ
ร้อยสามสิบ
สีน้ำมือเจ้านางงาม
อืมจ่ายน้ำเดียว
เอามาสีม่วง รถไถเด้อปลาเด้อ
บ่ลดให้บ่ยกหญ้าให้ได้วัน
ไป
รถไถเด้อปลาเด้อ
เออคิดไปสองร้อยสาม
ผู้สาวซื้อค่ะบ่
คิดไปสองร้อยสามสิบเจ็ดของเจนะ ตัวนี้สองร้อยสามสิบ เอาอีกตัวหนึ่งบ่
เออไป
ใช้น้ำเดียวเลยพออยู่
สองร้อยหกสองร้อยหกกับร้อยร้อยเดียว เป็นสามร้อยหกเจ็ดคิดไปสามร้อยหกตัวนี้คิดไปร้อยเดียว สามร้อยหกสิบบาท แล้ว แล้วเจ๊ยังมาเอาบ่ว่านี่บ่
คนในรถหนูนะ
โอ้ครับสามร้อยหก
โอเคได้อันนี้เลยบ่ต้องห่วงบัดนี้ เอาไปเดินก็ได้เนาะ
สามร้อยหกทอนสี่เป็นสี่ร้อย ทอนหกร้อย
แบกไปน้ำมันนะ เป่าลาว
นี่รถ
หกร้อยครับ
ฝากรถก่อน
ไปไป
เออ มันบ่แม่นของไผใช้ไปแต่ละวันกินไปแต่ละวันแล้วอะ <laughs> เว้าคักได้ เว้าคักได้ยายนะ เว้าคักได้เรา เงินไม่ใช่ของใครใช้แต่ละวัน กินไปแต่เป็นวันเรา
โอ้ละกูละกูเราไปจอดอยู่รถไฟ ทางนั้นมันเขียน
ซื้ออะไรต่อ
ไปย่างไปปะ
เดินไปเรื่อย
หรือหรือจะหรือเท้าเท้าบ่
ฮะ
เท้าอยู่บ่
หนูไม่ได้ฟ้าว
บ่
สามปีได้กินพี่น้องเลยผ้าน้ำหอมผมปลูกแล้ว
นี่เด้เครื่องสำอางแล้วนี่บ่มีบ่บ่เบิ่ง
ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ดอกก็ขอให้พวกเราลงมาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับทุกวันพุธเครื่องสำอางเครื่องเสริมสวย ผู้หญิงผู้ชายนะครับ ซาลาเปาหมักหล่อดิคอบนบนได้จะเครื่องเบือกันอะไรเบือครับซาลาเปากันอะไร ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญ ลงมาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ
สิได้เนาะ ครีมที่ยา
วันนี้นะครับ
เออ มันมีค่ะมันมีก็ชื่อนี่โลดแล้วเขา
หยิบลงมาดูเลยค่ะ
เออ
เซรั่มเปียโนเปียโนทาเช้าเย็นได้เลยจ้า สี่สิบห้าค่ะ ลำไย อยู่ไหนเพิ่มเลือกเลย
เนี่ย
สี่สิบบาทค่ะ
หนึ่งกล่อง
โอ้ขายให้หน่อยค่ะ ของ ของเพียโนอยู่หรอคะ
ใช่ครับ นี่เนาะ
ของเพียโนมีพวกนี้เลยแล้วก็จะเป็นของอ่า วิซีน้องฉัดนะคะพวกนี้นะ
แบงค์ยี่สิบครับ ฟ้าแบงค์ยี่สิบ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ้าว
ข้างบนนะมีไหม
อ๋อมีอันนี้
แลกเอาเด้อ
ครับ
ทาเช้าเย็นได้เลยค่ะ เพียโนนะขายดีมาก ค่ะตัวสบู่ขมนี่ก็โอเคนะคะ เป็นกันแดดสุดเย็น
สิวนะของโนแตะก่อนนะมันร้ายหลายเลย
มันดีบ่
อืม
ใช้ดีอะค่ะโนเคียนูนะ
เท่าไรนั่นน่ะ
ตัว
เท่าไหร่คะนี่
สี่สิบห้าค่ะ
ห้า <coughs> ซัมเซเว่นอ่ะนะ
บ่เคยใช้ ยายมีสิวบ่ฮะ
เราไม่เคย
เลือกมา
เราบ่เคยใส่จุดด่างดำอย่างนั้นแต่ก่อนนะกะนะเฮียว่า ไม่มีกันแดด
ทากลางคืนบ่เยอะ
ทากลางเช้าก็เป็นเซรั่ม
เช้าได้กลางวันได้
อืม
เช้าเย็น ทานี่ก่อนแล้วก็ทาครีมธรรมดานะ
ใช่ค่ะลงก่อนถูตัว
กันแดดแบบเสียดายเลย กันแดดไหม
ใช้ดีสวยมาก ใช่นั่นน่ะขายดีเลยล่ะค่ะ คือผ้าแร่นะพี่ละสอง
พี่น้องเลยมาซื้อเอาแต่พี่นะซื้ออยู่
เด้เล่นนั่นนะ แม่นอยู่บ่ แม่นเท่าเจ้าอยู่บ่
เออแม่นอยู่ เราบ่ฮู้ว่าข่อยมา
หาบ่ ฮะ
เราบ่ฮู้ว่าข่อยมาเขาบ่ได้บอก กระปูกระปูกระกบน่ะเขาไปเอาไป บ้านหนองบัวได้เอาไปเฮอเขา เขาสั่ง
อ๋อ
เราไปเอา
ยุ้ยมาพี่ ขี้ต้มนะมาพี่ ซื้อซื้ออันนี้นะแม่ผักเผือก มักพริกถุงเท่าไหร่ หรือออกมาแล้วค่อยเอาขี้เกียจถือไปเดี๋ยว โอ้หน่อไม้นี่ หน่อไม้อะไรอะคุณลุง
ของเช้า
ข้องข้อง ข้องเท่าไหร่สามสิบบ่แปดสิบบ่ข้อง
เจ็ดสิบก็ขายหลักมือ
โอ้ยอยากมือแล้วบัดนี้ คักแถวแม่ยุ้ย เจ็ดสิบบาท
เจ็ดน้อยยังคือน้อย เจ็ดสิบบาท
เอ๊ะ
เฮ็ดยากคือได้ของน้อยเนี่ย
โอ้อันนี้มึง สวดตาย
ดึงสายหันเด็กขึ้นหัว
ดึงชายนี่นี่
เออ
อืม
ดึงเป็นงาน
โอ้แน่นหนาแท้เนาะ
บ่แน่นทำอะไรอ๋อ
ข้องใช้ปลาลุงบอกสาร นี่นาน
พุทธเมขนุนอันนี้ฮะ
บอก
ปลาพุ่นคลองลอยพุ่น
โอนโอ้ยปลาที่ได้มาใช่เนี่ย
ดึงแงงดึงดึงหัวก็ดึงให้
ถึงคลองกับพายบุญจะแพ้เอาเนี่ย
โอ้ปากกาดึงนะครับ
ตลาดเตางอยนะคะนี่ค่ะ
โอ้ยหน่อไม้อันนี้นะบ้านคอยนะบ่อึดนี่
โอเคค่ะยาย เขาบอกกิน
ลอยฟ้า
เขาบอกกินเอาไม้อันนั้นมันขม
แต่ยังมาอึดอีหลีก็ไปกินอยู่ได้หน่อค่ะ
แต่ย่ายำมาดืดเนาะ โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ